อ๋อชามใหญ่มีแต่อูด้งเนาะ ลูกชิ้นปิ้ง
กากหมูหมดแต่ที่เนี่ย
เขาต้อง extra กากหมูไง
กากหมูในครัวไม่มีแล้วเหรอคะ
โอ้ยไปวิงวอนเขามาจนได้ คุณค่าที่คุณคู่ควร น้ำตกอูด้ง
เกี๊ยวทอด
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอกินอูด้งก่อน
กากหมูละมุนมากทีเด็ดของเขา รีบมาเนาะก่อนบ่ายเดี๋ยวหมด อูด้ง ส่วนผสมที่เข้ากันอย่างลงตัว
ถ้วยเดียวไม่พอ
เพิ่มค่ะ